เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ร้านขาย อุปกรณ์เครื่องมือน้ำมันเครื่องอุปกรณ์การเกษตรอะไรต่างๆนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองระยองนะครับ ตรงสี่แยกไฟแดงคามิโอนะครับ ติดกับ ปั๊มเชลนะครับ ตรงนี้คือแยกไฟแดงนะครับ เนี่ยครับที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนั่นก็คือ โรงแรมคามิโอนะครับ เนี่ยครับ เพลิงไหม้อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมคามิโอนะครับ ห่างจากไฟแดงแค่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เพลิงกำลังลุกไหม้อย่างแรงมากๆนะครับ เนี่ยครับ สาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจาก ข้างหลังนะครับ เป็นโกดังน้ำมันเครื่องนะครับเพราะร้านนี้เนี่ย เป็นร้านส่งออกน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นร้านส่งออกน้ำมันเครื่อง แล้วก็อุปกรณ์การเกษตร เครื่องมือการเกษตรต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้ไฟเหมือนกับว่า ยิ่งลุกหนักขึ้นมาเดิมนะครับ เนี่ยครับ ทุกคนดูนะฮะ เนี่ยครับ หนักเลยครับ ตอนนี้ถือว่าหนักมากนะครับ เออเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันอยู่ระยองนะครับ ตรงนี้คือกลางเมืองระยองนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมคามิโอนะครับ นี่ครับโรงแรม นี่ครับโรงแรมคามิโอนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้แรงมากนะครับ ตอนนี้แรงขึ้นแรงขึ้นมาเดิมนะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะดับได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบนะครับ เก้าโมงเช้านะครับ วันนี้วันที่ วันนี้ที่อะไรวะเนี่ย วันนี้ที่สอง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตอนนี้รถดับเพลิงมาเยอะมากนะครับ ทุกคน เนี่ยครับ ทุกคนดูนะครับควันมันพวยพุ่งแรงมากนะครับ เนี่ยครับ ทุกคนดูอย่าง ควันมันขึ้นแรงมากนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปสูงโอ้ย เป็นกิโลแล้วครับ ทุกคนนู่นนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ฟ้ายังดีอยู่นะครับ ยังไม่มีฝนนะครับ เนี่ยครับ ทุกคน เนี่ยครับเอออันตรายอยู่นะครับ ก็ถือว่าอันตรายอยู่ ตอนนี้ดับเพลิงกำลังดับเพลิงกันอย่างใจจดใจจ่อนะครับ ก็รถดับเพลิงมาหลาย บริษัทเลยนะครับ ทั้ง ดับเพลิงสาธารณภัยมาบตาพุด ระยอง แล้วก็ชุมชนอื่นๆอีกดับเพลิงจากที่อื่นนะส่วน โครงการส่วนหนึ่งบริหารจังหวัดก็มานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับรถดับเพลิงนะครับ เทศบาลบ้านเพก็มานะครับรถดับเพลิงเห็นไหมครับ เนี่ยครับ งานใหญ่ครับงานใหญ่ งานช้างงานช้างเลยครับทุกคน ยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับ เหตุเกิดน่าจะประมาณหกโมงเพิ่งเห็นเขาบอกนะ ตอนนี้ก็เก้าโมงสี่สิบสี่สิบห้าแล้วนะครับ ยังดับเพลิงไม่ได้นะครับ ตอนนี้เป็นเป็นห่วงอย่างเดียวคือปั๊มเชลนะครับซึ่งตอนนี้ปั๊มเชลยังไม่ได้รับ ยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับไฟยัง ยังไม่ลามมานะครับเนี่ยครับทุกคน ดูนะครับ ยอดเลยครับเป็นครั้งแรกเลยที่เพิ่งเจอเหมือนกัน ตรงนี้คือจุด ใกล้กับแยก ตัวเมืองระยองนะครับสี่แยกไฟแดงใหญ่เลยนะครับติดกับปั๊มเชล ตรงข้ามกับโรงแรมคามิโอนะครับที่เกิดเหตุนะครับทุกคน เนี่ยครับ อืม อืมหนักเลยนะครับถือว่าหนักเลย ตรงนี้คือใจกลางเมืองระยองนะครับใกล้กับแยกไฟแดงเมืองระยองเลยนะครับสายไฟแดงใหญ่ ตรงข้าม โรงแรมคามิโอนะครับเนี่ยครับนี่โรงแรมคามิโออยู่นี่นะครับ เหตุที่เกิดเพลิงไหม้ก็คือร้านขายเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องวัสดุ เครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรต่างๆนะครับเครื่องมือทั่วไปเครื่องมือช่างนะครับตอนนี้ แล้วก็ตรงข้างๆเนี่ยเป็นปั๊มเชลนะครับ ซึ่งปั๊มเชลยังไม่เสียหายนะครับยังไม่เสียหาย